สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ครับวันนี้ก็ มาแกะซองรีวิวที่เพิ่งสั่งจาก Aliexpress ไปนะครับ ก็ จะเป็นเดี๋ยว หน้าตามันจะเป็นการ์ดนะครับ แต่ว่ามันเป็น multi-tool นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแกะแล้วเดี๋ยวดูพร้อมๆกันครับ ก็เดี๋ยวผมจะแกะดูแล้วครับ ได้มาแล้ว เขาเรียกว่า Ninja Wallet นะครับ ก็ มันจะเป็นการ์ด Multi-Tool นะครับ มันสามารถทำอะไรได้หลากหลายนะครับ ในอันเดียวนะครับ จะเป็น ruler จะเป็น เปิดขวดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นBottle Opener นะครับ อย่างอื่นก็จะมีพวก Can Opener เห็นไหมครับ ก็เป็น gadget เล็กๆดี เอาไว้พกเวลาเราไปเดินป่าอะไรพวกนี้ครับ ก็ลองสั่งมาดูครับ ราคาตกอยู่ที่ผมสั่งมา 2 ชิ้นอยู่ที่ 1 เหรียญ.82 US ตีไปสัก ถ้าตีไป 35 บาท ผมตีไป 70 บาทแล้วกันตีแบบว่าเผื่อๆไปเลย 2 ชิ้นได้ไหมในราคาประมาณ 30 กว่าบาท ชิ้นละ 30 บาทนะครับ ก็สั่งมาดูครับ ก็ประมาณ 2 อาทิตย์กว่าครับ เดี๋ยวผม ลองใช้งานดูว่ามันโอเคไหมนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆสั่งก็เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ให้ครับ ด้านล่างครับ ตัวการ์ดนี้โอเคดีเห็นมันขายอยู่ในไทยมันแพงกว่านี้หน่อยครับ ผมจำไม่ได้เท่าไหร่น่าจะประมาณ100 กว่าบาทหรือไงเนี่ยแต่สั่งมามันก็ ตกชิ้นละ 30 บาทเอง ไม่แพงด้วยก็แค่รอมาดูครับ สั่งไป 2 ชิ้นโอเคครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการใช้งานมันครับ ครับผมก็ จากที่ผมเอาหยิบไวตามิลมานะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดดูครับ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่ 1 เป็นเปิดขวดนะครับ ลองเปิดดู โอเค ใช้งานได้จริงครับ อย่างอื่นเหรอ หลักๆ ผมว่ามันก็น่าจะใช้งานได้ มันก็แข็งดีนะครับ ก็เพื่อนๆสนใจเดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ให้ครับ เป็นอุปกรณ์น่าสนใจดีครับ มีติดไว้ในกระเป๋าเวลาเราไปแคมป์หรืออะไรพวกนี้ผมว่ามีประโยชน์ดีครับ ราคาก็ไม่แพงมาก ซื้อให้เพื่อน เป็นของขวัญให้คนอื่นก็ได้ครับ ครับผมเนี่ยครับ เดี๋ยวผม ลองกินน้ำเลยแล้วกันนะครับ ส่วนไวตามิลรสนี้ก็แนะนำครับ เพิ่มเติม ไทยทีนะครับ ลองไปดูในเซเว่นครับ อร่อยมากครับ ก็หลักๆไม่มีแล้วครับ ก็แค่นี้ครับ ก็จะบอกว่าการ์ดตัวนี้น่าสนใจก็จะมีฟังก์ชันอื่นๆ เป็น insert card มันเป็น stand ได้ เดี๋ยวผมส่งลิงก์ไปให้ในตัว YouTube แล้วเพื่อนๆลองไปดู นะครับว่า มันมีฟังก์ชันอะไรบ้าง ผมคงบอกไม่หมดแต่หลักๆก็ เอามาใช้งานได้จริงครับ ก็ อย่างเงี้ยครับ ตรงนี้ก็ Box Opener Screwdriver ก็จะมีเหลี่ยมๆขึ้นมาตรงนี้ น่าจะหกเหลี่ยมนี่น่าจะได้อยู่เหมือนกันนะครับ ก็ลองดูครับราคาไม่แพงดีครับ ซื้อติดไว้ครับผม ขอบคุณครับ